สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว pokemon card วันนี้ผม ได้ สินค้าพรีเมียม อีกตัวหนึ่งมานำเสนอผมก็ไม่รู้ว่ามีคนจะกล้าแกะตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ลองซื้อมาก็ราคาก็สูงอยู่นะฮะ แพงมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองแกะกันดูมาดูก่อนว่ามันคือตัวอะไร มันคือ ตัว ฟึบ พรีเมียม Sword and Shield Pokemon Trading Card Game นะครับ Ultra Premium ด้วย Ultra Premium Collection นะฮะดูใกล้ๆนี่ห่อมาอย่างดี เพิ่งได้มาวันนี้เลย นะครับ กล่องสวยงามมาก แต่ข้างในมีเสียงกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งอย่างนี้ด้วยไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรข้างในเนี่ย เห็นนะบอกจากหน้ากล่องก็จะบอกว่า มี Special Gold Version Zacian V กับ Special Gold Version zamazenta V นะครับอย่างละใบเนาะ แล้วก็ Metal Damage Counter ที่เป็นในตัวนับ Damage นะครับ แล้วก็มี Coin นะฮะที่เป็นเหล็กด้วยนะฮะเอ้ย Metal Coin โลหะนะฮะแล้วก็2เซต of card sleeve ก็คือซองใส่การ์ดนะครับมี2เซตเนาะรวมกันทั้งหมด130อัน นะครับ แล้วก็มี16 booster pack นะครับมีซอง booster pack มาให้อีก16อัน นะครับอันนี้เนาะ16อัน แล้วก็ มีโค้ดการ์ดของ pokemon card เกมออนไลน์ด้วย อันนี้ผมก็เล่นอยู่ ก็ดีครับจะได้การ์ดดีๆเขามั่งเนาะ แล้วก็มี rule booklet สอนการใช้นะครับ rule booklet เนาะ โอเคครับ โอ้อยากแกะแล้ว ไม่ไหวแล้วอยากแกะแล้ว <laughs> คัน คัน โอ้อยากแกะเหลือเกิน ได้ฮะ ลองแกะเลยผมจะลองแกะเลยนะฮะลองแกะเลยแล้วกัน เอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ โอ้โห แกะให้ดูเห็น แกะแล้ว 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 เอื้อ ต้องเก็บกล่องไว้ นะครับ โอ้โห นี่ที่ครอบเอาออกมาก่อน ที่ครอบนะฮะ ที่ครอบก็สวยงามแล้วเดี๋ยวนะจะไม่รู้ว่า เขาจะมีอะไรให้อีก ในกล่องนี้ก็จะ เปิดยังไงวะเนี่ย โอ้เปิดอย่างนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะ เป็นแม่เหล็กสวยงามเป็นแม่เหล็กเปิดปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นแม่เหล็ก เปิดออกมาโอ้โห ผมว่าผมเปิดผิด มันต้องเปิดอย่างนี้ มันเปิดอย่างนี้ ป๊อกมีอย่างนี้ฮะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่โอ้โหนี่นี่ นี่ครับโอ้โหสีทอง นี่ฮะ สีทอง เป็นรูป zacian นะฮะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี เก๊ะ ในเก๊ะนี่ก็จะมีของอยู่นะฮะในเก๊ะทุกเก๊ะก็จะมีของอยู่ เห็นแวบๆละเห็นแวบๆละปึ๊บปึ๊บแหม โอ้โห สวยมากอ่ะบอกเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย เราดูเก๊ะบนสุดก่อนนะว่ามีอะไรเนาะเก๊ะบนสุดก่อน เก๊ะบนสุดอ่ะวางก่อนนะ ไม่มีที่วางเลยไหม เก๊ะบนสุดนะฮะเก๊ะบนสุดได้มาก็จะมี Pokemon Trading Card Game Rules นะฮะกฎการเล่นเนาะ นี่ครับกฎการเล่น นะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ โอ้สัญลักษณ์ท่าต่างๆ โอเคบรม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  โอเคก็จะอธิบายกฎการเล่นต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันเนาะ เปิดคร่าวๆไว้ก่อน ปุ๊บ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  คร่าวๆนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ นี่ มีหนึ่งเล่ม Sword and Shield Series Player Guide นะครับนี่ฮะ สวยงามนี่มีเงาสะท้อนสวยงามมาก ผมไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะ Player Guide นะครับสำหรับ ซีรีส์นี้ เขาก็จะบอกเป็นการ์ดต่างๆนะฮะ สำหรับซีรีส์นี้ ว่าการ์ดต่างๆดียังไงอะไรอย่างนี้เนาะน่าจะมีภาษาไทยด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เทียบเคียงกันได้ หลายตัวผมก็มีแล้วเนาะ Top Combo นี่ การ์ดเทรนเนอร์ที่น่าสนใจ Top Trainer Card นี่โอ้โห เราอาจจะคุ้นกันอยู่แล้ว Top Trainer Card หลายอย่าง Sword and Shield Series Promotion Card List นี่ เป็นการ์ดเบอร์ต่างๆนะครับที่เรามีเนาะ ว่า Sword and Shield มีเบอร์อะไรบ้างโอ้เอามาเทียบกันได้เลยนะเนี่ย โอ้โหมีการ์ด เจ๋งๆด้วย โอเค นะเราดูเล่มต่ออันต่อไปโอ้นี่ อันนี้ยังมีนี่ที่เราอยากได้ นี่ โค้ดสำหรับ ไอ้ tcg ออนไลน์ นี่ข้างหลังมีโค้ดด้วย แต่ให้ดูไม่ได้แป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บ <laughs> ให้ดูไม่ได้ โอเคเก็บไว้ใช้แยกไว้ก่อน เอาไว้เล่นเลย คืนนี้ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยเกะแรก อึ๊บอึ๊บ นี่นะฮะ เกะแรกไปแล้วเก็บเข้าที่เดิม อันนี้ต่อไปเกะต่อไปด้านนี้ ด้านนี้มีอะไร เอามาดู มีอะไรบ้าง เกะอันนี้มีอะไรบ้างก็จะมี sleeve นะไม่ sleeve หลับ sleeve แบบไว้ใส่การ์ด นี่อีกด้านหนึ่งสีทองนี่ แล้วก็ ด้านหลังนี่สวยงามวางไว้ก่อน แล้วก็มี ที่กั้น นะฮะที่กั้น นี่ ให้มา3อัน แล้วก็ โอ้การ์ดเอ้ยไม่ใช่การ์ด เหรียญนะฮะ นี่ สวยงามมาก สวยงามมากดูดิ โอ้โหแล้วมันเป็นเหล็กด้วยนะ เป็นเหล็กด้วยนะเนี่ย สุดยอดอ่ะ เป็นไม่ใช่เหล็กเป็นโลหะสวยงามมาก แล้วก็ได้แล้วก็ในนี้ก็จะมีการ์ด pokemon 4ใบ ไม่ใช่4ใบดิ4ซอง นะครับ ส่วน4ซองหน้าตาเป็นงี้ นี่ เดี๋ยวไม่รู้ข้างในมีอะไรอยากรู้เหมือนกัน ซองหนึ่งมี10ใบ10การ์ดนะครับ เก็บใส่ไปก่อน ต่อไป อึบ อึบ ฮึบฮึบฮึบนี่ ใส่คืนที่เดิม ต่อไปนะฮะช่องนี้มีอะไรช่องตรงกลาง อึบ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 โอ้โห เราก็พยายามจะเบามือมาก ช่องตรงกลางหนักอึ้งอ่ะมีอะไรวะเนี่ย <laughs> มีที่กั้นนะครับมีกั้นเก็บการ์ด <laughs> เขาเป็นกล่องไว้ใส่การ์ดด้วยนี้เอง แล้วก็มีใบนี้ไง โอ้ ว้าว Zacian เขาเรียกผมเรียกถูกป่าวะ โอ้แต่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะเจ๋งอ่ะ สีทองสวยงาม1ใบ นะครับ แล้วก็ มีซองสุ่ม3 4 5 6 7มีซองสุ่ม7ซอง นะครับ ให้ดู นี่ซองสุ่ม7ซอง นี่ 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 นี่โอเคซองสุ่ม7ซองนะ แล้วก็มี ลูกเต๋าที่เป็นตัวนับ damage นะฮะ ลูกเต๋าที่เป็นตัวนับ damage นี่ ลูกเต๋าที่เป็นตัวนับ damage เป็นสีทอง มีสีทองกับสี ลมดำ นี่สีทองสีลมดำ มีให้มาอย่างละ6นะฮะเป็นโลหะหมดเลยสวยมาก โอ้โหดีใจจนเหงื่อแตก แล้วก็ เหรียญเนี่ยฮะ เหรียญที่เป็นโดนพิษนะครับ กับเหรียญพิเศษนะฮะนี้ก็ เป็นโลหะเหมือนกันน่ะ สวยมาก หนักเยี่ยมเลยสวยมากลายสวยเลย มีการ์ดตกหล่นในนี่อันหนึ่ง ตกลงมี8 ซองนะฮะอันนี้8ซอง ซองหนึ่ง10การ์ดนะโหคุ้มนะ โอเคอยู่นะซอง10การ์ด ไปแกะดูว่ามีอะไรเดี๋ยวไปแกะดู อีกคลิปหนึ่งแกะดู ในเอาการ์ดเดิมใส่คืนก่อน เดี๋ยวหาย อันนี้เราจะเหลืออีกด้านหนึ่งนี่อีกด้านหนึ่งนี่ นี่ฮะ นี่ อีกด้านหนึ่ง ว่าเป็นอย่างไรด้านหนึ่งนะฮะ เป็น zamazenta นี่โอ้โหสวยงามเป็นสีทองด้วย สวยงามมาก เยี่ยม วางไว้ก่อน แล้วก็มี sleeve zamazenta นี่ด้านหนึ่งเป็นสีทองอีกด้านหนึ่งเป็น สีดำๆนี่มี สัญลักษณ์ pokemon สีทองด้วย สวยงามโอ้ชอบมาก และก็มี เหรียญให้อีกหนึ่งเหรียญนี่ เหรียญก็เป็นโลหะด้วยนะฮะสวยอะ แต่รู้สึกเหรียญจะหลุด เหรียญจะหลุดจากแพ็คตลอดเลยนะ แพ็คพรีเมียมไงวะเนี่ย โอ้ แล้วก็มีที่กั้นการ์ดให้แล้วก็ ซอง pokemon มีอยู่ด้านนี้มีอยู่4ซองนะฮะ โอเค ซองละ10การ์ดเหมือนกัน เก็บไว้ก่อน มีอะไรอีกไหมเนี่ย แต่กล่องลักษณะเขา ลักษณะของกล่องนี่ดีมากเลยนะฮะ เป็นสีทองสวยงามอ่ะ แล้วก็มี ผิวสัมผัสดีมากเลยดูดิ ดูดิผิวสัมผัสแบบ สวยอ่ะ ปิดปุ๊บแล้วเป็นแม่เหล็กเป็นกล่องแบบ พกไปไหนไม่อายใครอ่ะแต่ก็หนักเลยนะ แต่ว่าก็โอเคอ่ะใส่การ์ดได้เยอะโอ้สวยอ่ะ ติดใจมากเลย แต่ราคานี้ห้ามบอกเมียเลยนะ เมียรู้นี่ เอาตาย แอบมาเปล่าวะไม่มี <laughs> โอเคฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว แกะทีละซองเลยอาจจะเป็นพรุ่งนี้ ทีละซองเลยว่า แต่ละซองมีอะไรบ้าง แกะเห็นเลย ไม่เสียดายละอันนี้ ขอให้มีคนดูพอ ขอบคุณมากครับ